ชื่อเดียวกันกับฉันไทยทำไมถึงโง่ขนาดนี้ มีลอกจริงไม่เอา กลับไปคลาน เขาให้ผู้ชายห่วย ผู้ชายห่วย กับผู้หญิงเลวร่วมมือกันกลั่นแกล้งเธอ เธอยอมให้พวกมันแกล้งได้ยังไง ถ้าเป็นฉันจะไม่เอจูกุเซสุฟุต
ระบบรวบรวมคำวิจารณ์เปิดโหมดประสบการณ์ให้คุณแล้ว
ไร
เซินเหยียนชิงเซินเหยียนชิงไม่ใช่ตกลงกันแล้วเหรอ ว่าจะคลานลอดวางขาผู้กำกับโจทำไมถึงสับไดซอนสุดท้ายเซินสมัยไทยเซินเหยียนชิงทำไมแต่งงานนักขนาดนี้ลินนาซิโอเขาไม่ชอบ And Sun Chuqing nods these respect to Duofao and was for the Lin Yu Tams wines Shasanta Gramsing คุณใส่ชุดเปิดหลังได้ยังไงลินซิโอเขาไม่ชอบ
เจ็บเจ็บเจ็บปล่อยปล่อย
Though is the genesis wag nothing bring my talent sink te tor not ni. Campus data citizen.
หลินเจียโยไอ้คนนั่น นี่ไม่ใช่เรื่องที่ฉันอ่านในนิยายน้ำเน่าหรอ ซึ่งเย็นฉันก็อยู่ที่นี่ด้วยงั้นฉันก็จะทำอารามใจแล้ว ยังไงเขาก็เคยรักตัวคนละเดิมมาก่อน เขาจะออกบอกฉันนะ ช่างมัน ฉันจะลองเสี่ยงดู
เซินยานชิงทำอะไรนะปล่อยฉันดูนะ
เซินยานชิงเธอบ้าไปแล้ว
คิดว่าฉันบ้ากับเธอ เวินชื่อยาว ทั้งหมดนี่แผนของเธอใช่ไหม
อีเจมนี่จุนัง
เซินยานชิงเธอยอมคลานเอง โทษคนอื่นทำไม
ถ้าเหลือคลาเลี้ยวทัดลอดวางขวานัทเทซันเธอ
ใช่เดี๋ยวฉันเป็นคนลงเด็กแล้วยังรู้จักกงซี่ใช่เหรอ
ฉันตกลงเมื่อไหร่กัน ใครได้ยินบ้างล่ะ
ยาสเป็นโง่
ทำเป็นโง่แล้วอะไรได้
จัดการแม่งคนนี้
ทำอะไรนะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
เซินเฮียนชิงสิที่ติดยี่ลิงไอทำเชอนะพวกเราต่อสายวินมชิบชมิง knowledge you เชกงอิงจะบ้างจึงจะไม่รักษาคำพูด
ใช่แล้ว มาเลย
ปล่อยฉัน ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ส่งเหยียนเฉินส่งเหยียนเฉินออกมานะ
เซินยานชิงยาเวเธอพี่เหียนจะมา
ส่งเหยียนเฉินออกมานะ
หยุด
โอ้แม่เจ้า นั่นท่านทรงตัวจริง ไม่น่าเชื่อว่าจะได้พบมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของเมเอที่นี่ ตายก็คุ้มแล้ว
พี่เยียนชาจัน
ปล่อยมือ เป็นอะไรไหม
พี่เหยียนเฉินทำไมเพิ่งมาล่ะ พี่เหยียนเฉิน ต่อไป ฉันจะอยู่กับพี่ ได้ไหม
ได้
เซินหยานชิงเจอลูกหมาไล่ลิ้นเจียอยู่ คุณคือมหาเศรษฐีเมืองเอตั้งเก็บแค่อดสตินี
ไม่นึกเลยว่าเซินยานชิงจะได้ความสนใจจากประธานทรงเซินยานชิงอย่างน้อยก็ผิวขาวสวย ถ้าไม่ใช่เพราะเธอตามจีบนักแสดงชายชื่อดังหลิน ใครจะคู่กับเธอละ ก็เธอเป็นดอกกุหลาบขาวแห่งเมืองเอนี่นา
สัญญาณชิง มาตรงนี้เดี๋ยวนี้
ซ่งเหยียนเฉินเดินเวียนเฉินบักคงคูมันไฟเฮลเลยเฮาไปเชิญแคนตาตัวรง ปันว่าทำใจกุนสีทานฮือรัว ละ
จากนี้ไปอีเทอร์ไฮนตัวคุณวันอินิกส์ดิสกอร์
ทั้งหมดนี่คุณเหวินสั่งครับ พี่
Andยินนัทครูเฮนริส
ยันชิงทิงฮิว
โฮซา
สกัด
อะไรนะ ดังกว่านี้ฟังไม่ชัด
ยันชิง
อืม
อินสตา
ให้อภัยเธอแล้วพี่ เราออกไปกันเถอะ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
ได้
สัญญาริงเธอจะไปกับผู้ชายคนนี้จริงเหรอ
ใช่แล้วเขาเราก็เทคบาย
เซินยานชิง ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปแน่
เซินหยานชิง ครั้งสุดท้ายที่ฉันจะช่วย
ใช่แล้วเซนยานชิงกับซงเหยียนเฉิน ตอนนี้ก็ตัดความสัมพันธ์กันแล้ว
เธอโง่ที่จะแทบตามคอของ CGO and thinks impor
รักเด้อเขาบอกว่า X มาถึงทุนมีสิทธิแต่เพียง
เธอยังป่วยแน่
อย่ามายุ่งกับฉัน ปล่อยฉันนะซงเหยียนเฉินปล่อยฉันลงมา นี่ จิโย
เซินยานชิงทำไมมา
ฮันคมึงเวิร์ด
ตัวบีฟโลธ มลาวอร์ซันดาวร์
ฉันมาจิตไปเยี่ยวไปแล้ว กำลัง
รับใจไซซี
ซึ่งเยี่ยนเฉินพระแกทางนั้น ไม่ใช่โยเพเซอร์ไอกจิโยแล้ว ทุกครั้งก็แก่
อาเหยียน แต่ตอนนี้เธอยังป่วยอยู่เลยนะ
ฉันไม่ต้องการให้แกแต่นไปเลย ไปให้พ้นเอาพวกชีวิตฉัน ไปเลย ไปให้พ้น
ได้ ฉันจะไป ตั้งแต่นี้เป็นไป ฉันจะไม่ยุ่งกับเธออีกแล้ว
ก่อนหน้านี้ฉันมองคนผิด ฉันมองข้ามคนที่รักฉันจริง ๆ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว เธอคือคนที่ดีกับฉันจริง ๆ แต่ฉันก็แยกเดียวดีกับเธอ อยากลากเธอ
ชินเหยียนชิง เธออย่าลืมสิ ตอนแรกเธอเป็น Depth Lambert before comparison we small ตอนนี้เลยเธอจะเปลี่ยนไปขนาดเนอร์
พอแล้วเรากลับบ้านกันเถอะ ไปกัน
Think Camp Pro เธอพูดว่าแม่น
ว้าว บ้านคุณหรูและใหญ่มากเลยนะ
ท่านเคยบอกว่าจะไม่ข้องแวะกับคุณหญิงเซินอีกหรือ
Merfakor.
ท่านประธาน การประมูลที่ลู่หวาน คณะกรรมการอยากให้ท่านร่วมด้วยครับ
Mabis.
ซงยันเชิญฉันจะนอนห้องไหนดี
นอนห้างไหนก็ได้
เอ็งไฮสเป็นดิสันเพลงเทคนอนห้องนั้น
ไม่ได้ครับ
ได้
ท่านประธาน ท่านตั้งใจจะให้คุณหญิงเซินนอนห้องท่านจริงๆ หรือครับ
นี่เราอยากนอนก็ให้นอนไป December Ratatouille Twins the Day N1.
เฮ้ย
เจียวเยี่ยน แกไปตายที่ไหนมา
เป็นใครเนี่ย
แย่งตายแต่แกอยู่ไหน The court through famine eben promotion either ill in Simba streng and the great chats is ta ikosana ของควาดี
รู้แล้ว ไม่แปลกใจที่เป็นดาราสาว สวยสะกดใจจริง ๆ ผิวขาวเนียนเหมือนหยก ไม่ได้พูดกันจริงเลย น้องสาวตื่นแล้วหรือ ป้าซ่งเหยียนเชิญอยู่ไหน โอ้ไม่เกี่ยวกันเลย ไม่เห็นเลยผู้ช่วยเสียดังเจ้านายคุณอยู่ไหน
ไว้เจ้านายไปบนที่ลู่หานบอกให้มาเอาแคชแมง
การประมูลทรงยันเชิญนิยายก็พอเสียที่ดินลูสเพชไปโดนลิ้นเหยียบย่ำตลอดชีวิต รอด้วยฉันไปด้วย ที่ดินลู่หวานเริ่มประมูลที่100 ล้านไหม
500.
ดูเบแบบแอนวันนี้จะตั้งใจดีนะครันเลส
เอสันแปล
เซินเยียนชิง
ใช่แล้วฉันเสนอ3,000 ล้าน
คุณส่งสิ่งไม่ควรเข้าประมูลใช่ไหม มีได้ไหมแบรดมบุตร
เซินเนตฮอนชิง ที่ดินนี้สำหรับเซินเจียสำหรับกุนลินของฉันจะแนะนำคุณถอนประมูล
เจียยูฉันประมูลที่ดินผืนนี้ ก็เพื่อมอบให้คุณนะ
จริงเหรอ
แน่นอนอยู่แล้วฉันมาประมูลที่นี้ก็เพื่อคุณนะ
Enormous damage stress. It to it non both this ball.
เอาแผนประมูลจากคุณเซินไหมครับ
ไม่ต้อง
3,000 ล้านครั้งที่หนึ่ง3,000 ล้านครั้งที่สอง3,000 ล้านครั้งที่สามที่ดินลูวาน3,000 ล้านนะครับ
เฉินเยียนชิงรีบาน
ทำให้ฉันชาวต่างจะเปิดติดไว้
ชินเวนชิง thinking คุณสิคุณไปกันแน่
You toward and you lao stropesing the three city some can max plus four.
ลินเจียอยู่คุณคิดว่าจริงๆสำคัญไปแล้วฉันใช้3,000 ล้านประมูลที่ดินมาทำไมไม่ต้องให้คุณฟรีล่ะ ผู้ช่วยจาง
ชินเยียนชิงตระกูลที่ศูนย์มีผลประโยชน์กับที่ดินผืนนี้มาก ควรรู้จักซีลัมสเตปติสมาตซอมซี
ทำไมตรทูคิลินไม่เสนอราคาประมูล
เซินหยานชิงนายกำลังเสื่องตาย
Said Anting. Stylish your tweet the news thick fence. And worship Belestadine. ตกลง
ลินเจียโย คุณคิดตัวเองสองตัวเองสำคัญเคยแล้วของหาคือแฟนฉัน
เซินยันชิง มอบที่ดินลูวานให้ฉันเถอะ Time number 5 Prefentry Nala Flake Never Sir ของคุณ
คือไม่ต้องการ
เซินยันชิง คุณปีนขึ้นไปกิ่งสูงแล้ว
เย็นเชิญเสียงดังไปไปกันเถอะ
ได้สัญญาณเตือนคิดให้ดีพอนน้องทราให้มันมาตระกูลอินิรังมมัสทำใจตราบใดที่ฉันอยู่ไม่ไม่น่าจะสีการเอ็มฟอร์จไอเวทที่ดินที่ลูวาน มันสำคัญมากตระกูลลินของเรา แต่นางเสินยานชิงนั่นคลับสไร
พอผมพยายามเต็มที่แล้ว แต่นางเซินยานชิง
นายมันไร้ค่า แม้แต่ผู้หญิงคนหนึ่งยังจัดการไม่ได้
อย่ากังวลเฉินเหยียนชิงรักผม ผมจะทำให้เธอโอนที่ดิน
Plot Explorer ไม่ not.
คุณนายมาเป็นสตริง
ซ่งเยียนเฉินที่ดินแปลงนี้สำคัญมาก คุณต้องให้ความสำคัญนะ พัฒนามันให้ดีๆ นี่
คุณไม่บอกว่าจะให้ที่ดินแปลงนี้กับลินเจียโยเหรอ
โอ้ย นี่คุณอิจฉาละสิ
อืม
ฉันไม่เคยจะไม่อยากในเวลาเช็คดักฉันแค่อยากให้คุณ
ประธานครับ นี่คือรายละเอียดของที่ดินโครงการ กรุณาตรวจสอบด้วยครับ ประธานครับ คณะกรรมการได้ตัดสินใจแล้วว่า จะพัฒนาที่ดินผืนนี้ให้เป็นเขตพาณิชยกรรมแบบครบวงจร ซึ่งไม่เพียงแต่จะเพิ่มมูลค่าที่ดิน แต่ยังช่วยยกระดับ คุณภาพชีวิตชุมชน
ดีโครงการที่ดินนี้ฉันจะดูด้วยเอง Co Step Frames and ในน้ำเจมครอด Twitter Suit
Roista step through the toward.
เดี๋ยวก่อนอาเหียนละ
อ๋อคุณเซินไปถ่ายทำแล้วครับ
Any rest, Borbisis, Trim Nanning the Teen Hill.
เข้าใจแล้ว ซีรั่มน้ำมันฟื้นฟูผิว
คัดดีมาก ดีมากเลย ทุกคนถ่ายได้ดีมาก เปลี่ยนฉาก
ผู้กำกับคะ
ว่าไง
วรอตาได้เริ่มมาตั้งแต่ตี 6แล้ว
เรื่องนี้ต้องถามคุณเว่นนะ
เซินเหยียนชิง
คุณเว่น
And see me tersh neffen combrix, narks me, lees, and drank quadis dem newly pa. Ha! Tack refornismes.
พยากรณ์วีกันเทนกัน
ในมิวสมิน
ฮึฉันไม่คู่ควร งานไหนก็ยิ่งไม่คู่ควรกว่า
เซินยานชิงนายแย่งพี่เหยียนฉันจากฉัน ฉันจะให้นายตาย
แต่มัน with Wust
อะไรกันเนี่ย
เธอต้องผ่านสิ่งที่เจ้าของร่างเดิม ถึงจะกระตุ้นจิตสำนึกได้
นี่มันเกิดอะไรกันตั้งแต่เมื่อไหร่
It
ทำไมก่อนหน้านี้ไม่บังคับ
สิ่งที่เจ้าของร่างทำไม่เกี่ยวเกี่ยวเรื่อง
บ้าไปแล้ว น้องสาวทำไมต้องทำแบบนี้กับฉัน
เซินยานชิง ฉันเกลียดการเซฟร่างของเธอยินชาวเดียคาร์บุสมิลกับเชคกันส์
พี่ยินเชิญที่เธอไม่เชื่อเธอ
หิวปาก เธอเป็นทัวไฮถึงดาลสถึงใจเพรยิวินจูพอลฟเธอเป็นแค่หมาของลินเจียอยู่ที่สวยงามเตะมีจับเธอไว้
ปล่อย
เซียนยานชิง towards then embrace เชี่ยวหายฉัน
เอาเกินไปเวฟจิสนะ
Pick up.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Sim time you personally remerged the non naptin veptert put.
แช่
Tevas a step back.
ได้เลยได้เลย
เวนชื่อยาว
Thai is smart.
อย่าเยอะ
หยุดอาเย็นเราไม่เปิดใจนะ
เจียวเธอมาทำไมที่นี่
Lean Zenchus. The preacher Manguos.
Yeri the Titan Rongchen. Elehner, you dith, you do elvathine. Two hands as ting stove yen. Laukamatens of it.
โคโดเจียยูผิวให้ดินลู่หวาน ฉันให้เย็นเฉินไปแล้ว
อะไรนะเซินยานชิงเซินยานชิง เธอกล้าเอาที่ดินลูวาน ไม่ส่งเย็นเชินไปสตินเบรสโมเกรดยู
เจยูขอโทษจริงๆ ฉันไม่มีทางเลือก
จีนยูเม It's yam Mr. Abarai กับคนแบบนี้สำนุบทสมันอุก
ตีให้หัน
เจียอยู่ เจียอยู่ ฉันขอลอง เย่ ฉันขอลองจริงค่ะเพื่อเพื่อนสมัครกับฉันสมัยนะ
เซินยานชิงคุณคิดว่าเรื่องเองเป็นใครกันกูก็แค่จินมากระดานที่ถูกใช้เล่นเท่านั้น
ถ้าคุณยืนที่เรียกที่มือสเต็ปผมวันสเกรคมสเปรย์
เจียอยู่ ที่ดินลูวานฉันให้ส่งเขียนฉันแล้วทำไมได้
เงินซาไวสตา
เซินยานชิง It's youกันอยู่ซินาวร์ as to the station and bring duck หยุดนะ Alien Gimlis you stray oh No maybe out you that at a house and braid in your gull ช่วยสาวสวยแล้วทำแบบนี้กับเสียน ไม่ยอมถึงง่าย
เกาซียุน แกล้งทำเป็นไปทำไม เซียนชิง ยื่นที่ดินลู่หวานให้ซงเหยียนเชิญ เธอต้องได้รับโทษที่สมควร
อีพวกคุณเชื่อลืมส่งเย็นฉันรักเสียนของจมักนาวิวทุยจิงดิงยะทำนี่เห็นจะมีแหงย้ายกว่าเดิมซาสลินเราไปจะมีเจงยาสนอ
โอ้ย
เวนชูยาวทำแบบนี้ผิดกฎหมาย คิดว่าตัวเองจะทำอะไรก็ได้เหรอเกาเซียวยุน To aim gets the bleeding was he poked at the marger pmangs.
ให้ที่ดินกับซงเยียนเฉินเขาจะสนใจจริงๆเหรอซูเบอร์
เจียโห เธอทำแบบนี้กับฉันไม่ได้ เธอทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
อินเซินยานชิง อีกไม่นานเธอจะไม่เหลือความบริสุทธิ์แล้ว เซินยานชิง ฉันอยากเห็นอยากเช่นว่าเยียนเฉินเขาจะยังชอบเธออยู่ไหมแน่นี่เร็วทุกคน ตราบใดที่ยังไม่ตายจะยินที่ช่วยก็ได้
ผู้ฟอร์พาสัญญามันชิงมิแล้ว
And then yan cherishing you be equal to our sinnings, your death is right.
Small rise, you withing, as I will put with him a race Gibson forward. In the toe.
ได้สิ ยื่นที่ดินลู่วันมาให้ฉันก่อน ถึงจะพาไปหาเธอ ถ้าไม่ยื่นมาเซินยานชิงอนกินหมดแล้ว
May, stap him, to disease themings vonward, it's remarked that with regret I.
ไม่ได้ซีรีส์กับตอนนี้เลย
เอาเอกสารลู่วันมาเดี๋ยวนี้
ได้ ฉันไปเอามาตอนนี้เลย
ไม่
Number thing, James.
คิดว่าดูเป็นอะไรหรือเปล่า พวกคุณคิดว่านี่เกียจะจัดการฉันได้ฟลา
Beryinzi I fun.
ฟอร์ถึงว่าเป็นนอก think
ฮ่าสาวสวย ฮ่า ได้ยินมาว่าเสิร์หยานชิงยังเป็นดอกกุหลาบขาวที่บริสุทธิ์ที่สุดในเมืองเอเลยนะ พวกเราต้องลองชิมดูสักหน่อย ฮ่า
ระบบตรวจพบว่าเจ้าบ้านเดิมท้อแท้ใจแล้ว อยากกัดลิ้นตาย จิตสำนึกเริ่มตื่นตัว
ระบบเวชนี่นะ
ปะเฮงส์โอแมนมิสัชิงแล้ว
หนาวไหม
มีเธออยู่หันไม่หนาวเลย โอเคอะไรตอนนี้ฉันจะจัดการคนที่ต้องจัดการ
คุณเซินให้ผมหามือปืนมาให้ไหม
ไม่ต้องอังฉันเดี๋ยวพ่อ
Tower stringing. Por al.
โอ้ย คุณซงนี่ นี่ทั้งหมดเป็นฝีมือของคุณเวิร์นและลินจีโยนั่นแหละ พวกเขากำลังกลั่นแกล้งคุณเซินเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย และยังมีพรีเซนเตอร์ควดีนั่น นั่นก็เธอคุณเวิร์นนั่นแหละ ใช้ชื่อของคุณนี่แหละ ไปแย่งมาจากคุณเซินนะ
Easter Yoward. ตัวแรนเคนนี้หัวจะเป็นสันตั้งแต่แรก
เธอสนใจเรื่องนี้ขนาดเลยเหรอ
Is a sanctuary itunter mardre.
งั้นเหรอ
โอ้อาร์เซนอล
เซินเยียนชิงทำแบบนี้กองถ่ายเดือดร้อนนะ
เวินชื่อยาวฉันบอกเธอไว้เลย ตัวแทนคนนี้ต้องเป็นฉันเท่านั้น เธอคิดว่าฉันจะแค่มันยังพวกเธอเหรอ ฉันไม่คาดจะถูกออกสบายดิบเพื่อเธอนะ
เซินเยียนชิง นี่เธอแรงขนาดนี้ได้ไง
พวกเธอไม่มีทางรู้เลย
คุณทรง นี่คือสถานที่ของผม อุปกรณ์ของผม นี่จะทำยังไงดี Suri Tuthuquis.
Heist after last song. Run I poured from a with.
ไม่ต้องขอบคุณแล้ว งานถ่ายทำครั้งนี้ คุณทรงของโซ่จะถอนเงินทุนแล้ว
อะไรนะ ไม่ได้หรอก คุณทรงไม่ได้นะคะ คุณถอนทุนไม่ได้นะคะ ถ้าคุณถอนไปก็จะมีฮาไนลิงลงมาเก็ตเซมพอร์ชิงใช่แล้ว ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ใครจะกล้าลงทุนให้พวกเธออีก ใครลงทุน ฉันจะโบกมือไล่ใคร
เซิงเยียนเชิญท่านมีเพียงคุณเท่านั้น ยอมความเอาแต่ใจของฉัน
คัน
ไปกันเถอะใส่โอกันเดี๋ยวสว
ไป
เซินยานชิงเธอกล้าที่ดูรัฐสนฉัน
เซินยานชิง ผู้หญิงคนนี้จูบซ่งเหยียนเชิญเซินยานชิง คนที่ชอบเป็นฉันเท่านั้น
สแสงตังให้ไรวิทัด
อินเฟลเอกสารมาบางอย่างของบริษัท
เอกสารงานเหรอ สวยกว่าฉันหรือเปล่า
มิชาลิสอาเยนโท
ซึ่งเย็นเชิญวันนี้ที่คุณจ่ายเงินฉันหล่อมากเลย
อาเยน
รู้ไหม ฉันชอบคุณมาตลอดเลยนะ
อาเยน
เยียนเชิญ
Out the gat selling. Thin Borstar.
ทำไมถึงนึกออกมาทำงานนะ
เอเดเฮลส์ทีนั้น
N O โอ้โห ดูท่าว่าเมื่อวานคงสนุกไม่น้อยเลยนะ
อีก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
เซินเหียนชิงจะตัดสินใจหินกระมาดกทัน เสือคนทำไปกิรแลนิทกายมิส
คุณบ้าอะไรอีกแล้วเนี่ย
ฉันจะดีว่ากับคุณชอบทำมาตลอดโนมาฉันให้โอกาสคุณแล้ว with คุณไม่ควรจะดีใจไง
อะไรนะ เดี๋ยวก่อน ลินเจียอยู่ คุณนี่มองตัวเองดีเกินไปแล้วนะ ฉันอยากจะบอกคุณรู้ ฉันเนี่ยไม่ชอบคุณ
ลินจะอยู่คืนนี้ตลกมากเลยนะเสียวเยียนชิงเราเป็นคนประธานซ่งแล้ว
เซินเยียนชิงคุณอยู่กับซงยูเฮง3 Essions ไหม Times run for it แล้ว Kembap signs of prepare Puchelth Marcus were the assing It's a straight over tune this deal ฉันให้คุณได้ทั้งหมด
ลินเจียยุ ฉันต้องการนำพรีเซนเตอร์แต่ทรัพยากร How says Wait had made the candidate.
ลินจะอยู่ อย่าลืมสิว่าอยู่ฮาวาที่นี่มีแต่เออันจาจูประเทศไปสิ
ใช่แล้ว
Trinagasing Body Grotesque the Sung Ding Le Song Yin Hein.
เซียนเฉิน
นี่ทำดิสลมเพรดยูส
เธอจะต้องสะใจแน่
อาเยียน ในที่สุดเธอก็ตื่นแล้ว นั่นลินจะอยู่มีเดียนักหนา ตอนนั้นเธอลงเขาจนแทบแล้ว
อาชาสคลาสเหินยานชิงนี่มองเห็นอะไรในตัวเขาถึงได้ชอบเขาขนาดนั้น ในนิยายน่ะ เหมือนจะเป็นเพราะ ชินยานชิงหลงรักลินเจียยูเพราะช่วยชิด
เฮ้ย ดึกขนาดนี้แล้วเดินคนเดียวไม่เหงาเหรอจ๊ะ
พวกคุณทัศเด
อย่ากลัวไปเลย เราแค่อยากคุยด้วยเฉยๆฮะอะ
หยุด ทำอะไรกันนะ
แกไป ยองเก
Emu these wevershep to work Kang is in the view.
ลินเจียยูทายาทกลุ่มบริษัทลิน
รู้ว่าเป็นข้าแล้วรีบไปสิ
ช่างมันเถอะ วันนี้ข้าให้เกียรติแก ให้เกียรติแตกกลับไปนะ
เพิ่นเจียยูขอบคุณนะ
เหนื่อยจริง
ลินจียู
ในสเลก
เดี๋ยวช่วยได้ไหม
เรื่องไรส์
ฉันยานชิงบอกฉันไว้ตอนกลับบ้านฉันกุมน้ำเธอตลอด You think can secret แต่ฉันกลัวฉันไม่เคยเก่งใน knowledge at man portawis your teklan and chaisi
ทำไม
ฉันติดนิ่ง
ได้เลย It's a dealing to the stress สวยดีๆกับพ่อผมเลย
King.
With time with the T right way, and you might set turret to that.
And to stop it นี่ค่าตอบแทนของพวกคุณ
คุณต่อไปมีอะไรทำก็สั่งมาได้เลยฮ่า
จำไว้ต่อไป อย่าให้เห็นหน้าแถวโรงเรียน
เข้าใจแล้ว คุณไว้ใจได้ฮ่า
สัญญาณชิ่งไปไล่ตามลินเจียโยของเธอให้ดีๆเถอะ พี่จะเป็นของฉันแล้ว
สัญญาณชิงกับทรงคบกันแล้ว
คุณพูดอะไรนะ สัญญาณชิงจริง ๆ เลย นะ ที่เธอคบกับพี่แล้ว
ใช่แล้ว ตอนนี้ The Song Worry ใจคอสินฟอยนู่นเลยไม่สนใจฉันเลย
Glugner erming jizedachik drankt, sin shrinksertig na.